ต้อนรับเปิดเทอมของน้องๆ ด้วยรายการที่จะช่วยทำให้การสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ใช่แค่ความฝัน พบกับเหล่าแก๊งสเตอร์ของคนพันแอดในรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย Teen Style on TV เปิดสัปดาห์แรกของการเรียนรู้วันนี้นะครับ ด้วยช่วง Open House พี่ปอมจะพาน้องๆ ไปเจาะลึกสาขาเวชระเบียน คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ชื่อแปลกๆแบบนี้เขาเรียนอะไรกัน ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่วง OPEN HOUSE ON AIR นะครับ แล้ววันนี้พี่บอมพาน้องๆมาอยู่ที่คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเวชระเบียน มหาวิทยาลัยมหิดลครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะไปทำความรู้จักกับวิชาชีพเวชระเบียนกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปหาอาจารย์พัฒน์พร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับอาจารย์พัฒน์
สวัสดีครับ
ครับแหมขอขัดจังหวะการจิบกาแฟหน่อยนะครับ
ได้
ครับอาจารย์พัฒน์ถ้าพูดถึงเรื่องเวชระเบียนนะครับ น้องๆหลายคนอาจจะยังสงสัยว่ามันคืออะไรหรือมีความเข้าใจที่ต่างกัน ก็เลยอยากมาถามอาจารย์เนี่ยว่า เวชระเบียนที่ความหมายที่ถูกต้องของมันเลยเนี่ยคืออะไรครับ
เวชระเบียนหลายคนรู้จักมานานแล้ว
ครับ
รู้จักมานานมากก็คือ การเก็บบันทึกประวัติ ผู้ป่วยการจัดทำประวัติผู้ป่วยตั้งแต่เข้ามาโรงพยาบาลจน
อืม ครับ
ออกจากโรงพยาบาลทุกอย่างต้องมีการจัดเก็บข้อมูลในการรักษาผู้ป่วยทั้งหมด
อ๋อครับผม
นะครับก็เป็นทุกคนก็จะมีความเข้าใจประมาณนี้แต่หลายคนก็เข้าใจว่าสโคปของมันก็คืออยู่ที่ห้องเวชระเบียนหรือห้องบัตร
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วมีมากกว่านั้นเพราะมันต้องทำหน้าที่ทั้งบริการทั้งบริหารทั้งจัดการข้อมูล
ห้องบัตร ครับ
ทั้งดูแลข้อมูลทั้งหมดของโรงพยาบาลก็โดยเฉพาะข้อมูลผู้ป่วยนะครับบริการทั้งในและนอกโรงพยาบาล
อืม ครับ อืม อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้สำหรับน้องๆที่อยากจะเข้ามาศึกษาที่นี่เนี่ยเรามี ช่องทางการรับยังไงบ้างครับ
ช่องทางในการรับนักศึกษาของหลักสูตรนี้มีทั้งหมด3ช่องทาง
ครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ช่องทางแรกก็คือระบบโควต้าหรือระบบรับตรงของมหาลัยมหิดลนะครับ
ครับ
ก็คืออันนี้เป็นที่มหาลัยรับโดยตรงเนาะ
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็ช่องทางที่2ก็คือระบบ admission
ครับ
ระบบ admission ก็คือที่รับทั่วประเทศนะครับ
ครับ
แล้วช่องทางที่3คือระบบรับแบบเทียบโอน
ครับผมต้องขอขอบคุณอาจารย์พัฒน์มากครับที่สละเวลามาครับครับ
ครับ
ครับแล้วก็น้องๆเด็กวิทย์คณิตก็ได้ยินแล้วก็เตรียมพร้อมไม่ดีนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันต่อว่าเวชระเบียนแห่งนี้เนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้างนะครับมีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยวตามพี่มาเลยครับ โอ้โหแล้ววันนี้ที่มหิดลอากาศดีมากๆเลยครับ และแน่นอนเราจะพาไปเรียนสาขาเวชระเบียนกันนะครับแต่สาขาที่ใหญ่แล้วก็คณะที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยยังไงเราต้องมีไกด์นำทัวร์นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพี่แอบเห็นนักศึกษากลุ่มนึงนั่งกันอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปถามกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะครับวันนี้เนี่ยพอดีพี่จะพาน้องๆทางบ้านเนี่ยมาทำความรู้จักกับสาขาเวชระเบียนกันนะครับไม่ทราบว่าเรียนคณะไหนสาขาอะไรนะครับ
เรียนสาขาเวชระเบียนนี่แหละค่ะ
อ๋อดีเลยครับงั้นแนะนำตัวให้น้องๆทางบ้านรู้จักหน่อยครับ
สวัสดีค่ะน้องพี่ชื่อพี่จ๋านะคะ
ครับเดี๋ยววันนี้พี่ปอมขออนุญาตติดสอยห้อยตามไปเรียนด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมีเรียนหรือยัง
อ๋อ นี่ค่ะ เดี๋ยวกำลังเรียนอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ครับไป อันนี้มอบไมค์ให้น้องไปเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นตึกหลักเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะแต่นี่จะเป็นวิชาแรกนะคะที่จะพาไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ
อ๋อห้องนี้เลยใช่ไหมครับโอเคนะเข้าไปดูข้างในเลยก่อน
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
เอาละครับน้องๆเราเมื่อกี้เราก็ได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันกับอาจารย์แสงเทียนกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับอาจารย์เขาหน่อยครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับอาจารย์สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับเวชระเบียนยังไงครับอาจารย์
ครับ จริงๆก็เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นคล้ายๆผลิตผลของวิทยาศาสตร์นั่นเองนะตัวความรู้ต่างๆมันก็จะถูกสร้างขึ้นมาเป็นเทคโนโลยีพอเป็นเทคโนโลยีเนี่ยเวชระเบียนเนี่ยซึ่งจะต้องใช้เทคโนโลยีเราเรียกว่าเทคโนโลยีเวชระเบียนซึ่งมันมีหลากหลายมากในปัจจุบันอย่างเช่นเทคโนโลยีสารสนเทศ
ครับ ครับ
ถ้าผมจะมองง่ายๆนะครับก็คือ ตัวคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆที่จะมาใช้ทำบัตรนะแทนที่จะเอาบัตรประชาชนมายื่นก็สามารถสแกนแล้วเก็บข้อมูลจากบัตรประชาชนเข้ามาและในอนาคตข้อมูลของสุขภาพเนี่ยอาจจะอยู่ในบัตรประชาชนมากขึ้น
อืม ครับ
หรือแม้แต่เรื่องของการเก็บภาพต่างๆอย่างเช่นกล้องที่มันสามารถถ่ายหลอดอาหารได้อะไรต่างๆก็สามารถจะมาเก็บอยู่ในเวชระเบียนหรือการที่จะสแกนดวงตาอะไรในอนาคตเหล่านี้ครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีเวชระเบียนครับที่จะยืนยันผู้ป่วยแล้วก็เก็บข้อมูลผู้ป่วยต่างๆ
อืม อืม ครับ
ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยหรือเอกสารเกี่ยวกับผู้ป่วยการทำประวัติผู้ป่วยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีเวชระเบียนทั้งหมด
ครับผมโอเคยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวนะคะพี่ปอมเดี๋ยวเราจะไปห้องถัดไปแล้วค่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
คะ
เพื่อนไปไหนแล้วครับ
อ๋อพี่หญิงเหรอคะไปรอที่ห้องแลบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ อ๋อโหตกใจ
ไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวได้เจออีก
คิดว่าอยู่ดีๆหายไป
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปห้องนี้กันก่อนดีกว่านะคะ
ครับ ได้ครับ
ไปค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
ครับ โอ้ยพี่หญิงหลบมาอยู่นี่เองทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม SPSS อยู่ค่ะ
SPSS เหรอครับมันมีไว้ทำอะไรอะครับ
ใช่ค่ะ ก็ใช้วิเคราะห์ข้อมูลนะคะแบบว่า
อืม
ผู้ป่วยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เนี่ยแล้วค่าโหตัวเลขเยอะแยะมากมายนี่มันคืออะไรอะฮะ
อ๋อ ก็จะมีการทดสอบทางด้านสถิตินะคะ ก็จะมี UC แบบก็คือ Newman Tukey แล้วก็ Duncan แล้วก็ Scheffe อะค่ะ
คือเป็นเรียกว่าเป็นชื่อวิธีในการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คำนวณอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อแล้วอย่างข้อมูลต่างๆเนี่ยเราเอามาจากไหนอะครับ
ก็เอามาจากแต่ละโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็มีข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ
อืมโอเคก็นี่ก็ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีสารสนเทศเนาะที่เรามาใช้ประยุกต์ใช้โอเคงั้นในส่วนนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะงั้นเดี๋ยวขอบคุณพี่หญิงมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูการ coding หรือว่าการให้รหัสโรคแล้วกันนะคะ ว่ามันมีการให้รหัสยังไง แต่ว่าเดินไกลหน่อยนะคะ อยู่ไกลนิดนึง
โอ้ยพร้อมอยู่แล้วไป
โอเคค่ะงั้นไปกันเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะพี่ปอมคนที่จะให้ความรู้เราเกี่ยวกับการให้รหัสโรคค่ะ
อ๋อเนี่ยครับพี่ป๊อปโอ้โห
เออไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่ครับผมเองครับผมเอง
อ๋อ ล้อเล่นนะแม่เห็นนานแล้วครับว่าแต่เนี่ยถืออะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
อ๋ออันนี้คือหนังสือ ICD-9 กับ ICD-10 ครับผม
อันนี้นะคะเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ
อืม
ของเวชระเบียนนะคะว่าเนี่ยทำไมต้องเรียนมันสำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ
โหหัวใจสำคัญนะครับทำไมครับผมมันก็หน้าตาเหมือนกันไม่ใช่แบบเดียวกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับอย่าง ICD-9 นี่ก็จะใช้สำหรับการทำหัตถการครับส่วน ICD-10 สามเล่มนี้จะใช้สำหรับการให้รหัสโรคครับ
ครับ อือหือเดี๋ยวนะมันไม่ใช่เล่มเดียวกันเหรอครับเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ค่ะ
หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย
ไม่ใช่ครับผม
อืมแล้วคือข้างในนี้ประกอบไปด้วยอะไรครับ
เป็นชื่อโรคกับรหัสโรคครับก็คือว่าโรคแต่ละโรคเนี่ยก็จะมีรหัสประจำตัวของมันครับเวลาสมมติว่าเราไปหาหมอเนี่ยแล้วหมอเขาบอกว่าเราเป็นโรคอะไรอย่างเช่นเราเป็นโรคไข้เลือดออก
ครับ อืม
ไข้เลือดออกก็จะมีรหัสโรคอย่างหนึ่งครับเราก็ต้องให้หมอเนี่ยเขาเขียนว่าไข้เลือดออกแล้วหลังจากนั้นนักเวชระเบียนก็จะมาแปลง ชื่อโรคมาเป็นรหัสโรคอีกทีหนึ่งครับ
ครับพี่ป๊อปแล้วในส่วนของแฟ้มที่โหเรียงหน้าตาสวยงามอย่างนี้นี่คืออะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นแฟ้ม Discharge Summary ครับเอามาจากโรงพยาบาลจริงๆครับเพื่อที่จะเอามาฝึกทดลองดูครับเพื่อที่เวลาเราฝึกงานเนี่ยเราจะสามารถทำได้จริงครับผม
อืม อืมงั้นผมขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะครับ
ได้ครับผม ได้ครับผมนี่ครับ
อ๋อ อ๋อโอเคครับอันนี้นี่พี่ผมเคยเห็นอยู่ในโรงแบบเวลาเราไปหาหมอเนาะ
ใช่ครับเวลาแล้วหมอก็จดใช่ไหมครับ
เขาก็จดอะไรไม่รู้ครับยิกยิกยิกแล้วผมอ่านแล้วไม่รู้ว่าเขาหมายความว่าอะไรครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับอันนั้นก็คือเราก็จะต้องดูครับว่าคุณหมอเนี่ยเขาให้อาการว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นอะไรมาครับหลังจากนั้นนักเวชระเบียนเราก็จะต้องแปลงอาการนั้นเนี่ยมาเป็นรหัสโรคครับผมอย่างเช่นอันนี้ครับเขาบอกว่า
ครับ อืม
principal diagnosis เขาบอกว่าopen fracture shaft of tibia ครับก็คือว่ามีรอยกระดูกร้าวที่กระดูกขา tibia ครับเราก็ต้องมาหาเปิดจากในเล่มนี้ครับว่า
อ๋อ ครับ
tibia เนี่ยมันคืออยู่ตรงไหนแล้วรอยร้าวมันเป็นยังไงแล้วมันให้รหัสอะไรครับซึ่งพอเราเปิดมาปุ๊บก็จะได้รหัสนี้ครับ
ครับ อ๋อ อืม
S82.21 ครับผม
ครับ
นะฮะแล้วก็จะ
มีเราห้าตัวเนี่ยนะครับ
นอกจากนั้นเราก็ต้องเอาหนังสือเล่มนี้ครับ
อืม
มาบันทึกอีกว่าสมมติว่าในกรณีนี้เนี่ยเขาเป็นกระดูกร้าวครับเราก็ต้องดูว่าแล้วคนป่วยคนนี้หมอเขารักษายังไงเขาผ่าตัดยังไงเขาทำหัตถการยังไงเราก็ต้องใช้เล่มนี้เปิดเพื่อที่จะมาให้รหัสตรงรหัสหัตถการด้วยครับผม
ครับ อื โอ้โหละเอียดมากๆเลยครับน้องๆเรียกได้ว่าทุกส่วนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกันเป็นขั้นตอนนะครับ อย่างเช่นต้องไปเปิดหาโค้ดในหนังสือแล้วลงมาจดนะครับโอ้โหยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปอมากๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปรับยาได้ช่องไหนครับ
ช่องสองครับ
ยังไม่ป่วยใช่ไหมคะ
เอาไว้
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โอ้ป่วยซะแล้ว
โอเคค่ะ
ครับ
ไว้เจอกันครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ OPEN HOUSE กันแล้วนะครับก่อนที่เราจะจากน้องๆกันไปเนี่ย เรามีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมครับ
ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากเข้าเรียนในสาขาวิชาชีพเวชระเบียนนะคะ ก็มีเปิดสอนทั้งหมด 2 ที่นะคะ ก็สถาบันแห่งนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับน้องๆที่สนใจแล้วกันนะคะ แล้วน้องๆคนไหนที่ไม่ชอบฟิสิกส์แคลคูลัสแต่ว่าสนใจอยากเรียนทางการแพทย์แล้วก็สถาบันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะ
ครับก็นี่แหละครับเวชระเบียนของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับและในครั้งหน้าเนี่ยพี่บอมจะพาไปบุกตะลุยคณะไหนมหาวิทยาลัยไหนนะครับห้ามพลาดนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย